สวัสดีค่ะ ชื่อแพมเปรมิกา ปาเมลานะคะ Miss Grand Thailand 2017 ค่ะ
เปรมิกา พาเมล่า มิสแกรนด์ไทยแลนด์
คืออย่างแรกเลยเป็นลูกครึ่งแล้วก็เส้นผมคือเส้นเล็กมากมันก็จะทำให้เห็นว่าเหมือนแบบผมมันเหมือนบางอะค่ะแล้วก็อีกอย่างคือมันพอเป็นนางงามอะค่ะด้วยแบบเคมีด้วยอะไรหลายๆอย่างคือผมเราร่วงหนักมากๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องผมร่วงช่วงบริเวณตรงนี้อะค่ะใช่ด้านหน้าแล้วมันก็ ต้องคอยเอาเมคอัพมาแต่งมาไฮไลท์อยู่เรื่อยๆเลยจนแบบเริ่มรู้สึกว่ามันก็ไม่เนียนเท่าไหร่แล้วซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากถ้าแบบผู้หญิงมีปัญหาเรื่องผมนะคะเพราะว่าผมคือมงกุฎบนใบหน้าเราคือมันเป็นมงกุฎบนหัวเราใน Facebook อะค่ะเห็นดาราเขาทำเยอะด้วยผู้หญิงก็ทำก็เลยแบบลองไปปรึกษาดูดีกว่ารู้สึกว่าคุณหมอเป็นกันเองมากแล้วก็ได้อธิบายถึงปัญหาว่าควรจะแก้ไขยังไงควรจะทำยังไงแล้วก็ได้อธิบายให้เราฟังว่าถ้าแบบ ใช้พวกเซรั่มหรืออะไรแบบนี้ที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้แล้วคิดว่ามันจะช่วยผมขึ้นคือมันไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าพอหยุดใช้ไปมันก็กลับมาร่วงอยู่ดีอะ ที่ตัดสินใจนะคะเพราะเห็นว่าอย่างแรกเลยเห็นรีวิวนะคะเห็นรีวิวว่าหลายๆคนคือประทับใจหลังจากที่ใช้บริการที่นี่แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นผลจริงเห็นผลลัพธ์จริงมีรีวิวให้เห็นตั้งแต่แบบ1เดือน3เดือนจะเป็นยังไง1ปีเป็นยังไงแล้วก็รีวิวก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ happy แบบเกือบ 100% เลยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ต้องมาที่นี่ อยากจะฝากว่าอย่ารอเวลาเลยคือเรื่องผมเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของใบหน้าเรามากๆเลยอันนี้ขอบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆแล้วแบบถ้าอยากดูดีอยากสวยอยากมั่นใจควรจะมาทำก่อนอย่างแรกเลยอย่างอื่นคือยังไม่ทำให้เราดูดีเท่าแบบสุขภาพผมเพราะฉะนั้นอยากฝากคนที่แบบมีปัญหาเรื่องเส้นผมบางหรือผมเริ่มแบบร่วงนะคะถ้าอยากแก้ไขให้มาที่นี่เลยค่ะ MaxHair Clinic ค่ะ